โอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชมแล้วเหลิงไอ้เหี้ยชมแล้วเหลิงมึงมึงมึงโอ้เป็นกูปาดหัวแม่งแตกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยชี้
บอกเลยไอ้หมิวโคตรโหดออฟเลยเกมเนี้ยไอ้เหี้ย
จะเข้าจะเข้าน้ำ
เหี้ยดูดู
เอ้ยมีมันซ้อมมาตั้งแต่นี่แล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยเลย
ไอ้หมิวไอ้หมิวโหดจริงออฟ
เอา อะไรไหม
เห็นนั่งยิงอยู่
เข้าน้ำนะ
กูเล่นโซว่ากูยืนอยู่ติดกับมันนะเห็นมันเล่นออฟอยู่
เข้าน้ำแป๊บ
กูเวลาแบบเหนื่อยลงอ่ะไอ้เหี้ยกูต้องค่อยๆไอ้เหี้ยแม่งฟิตไม่ได้แบบเนี้ยไม่ได้ ติดไอ้เหี้ย
จะงัดหน้าขึ้นได้วะดูสโคปงัดหน้า
ขอไลน์อัพ
ไอ้เหี้ย Phoenix Off อะอะพวกมึงยอมไหม Phoenix Off อะของมิวเพื่อนกู
อย่างนี้ต้องเล่นอันนี้แล้วแหละแชมเบอร์
กำลังเปิดอยู่เพื่อน
เทียอะไร
เอ้ากูกดแรงเข้ามากูกดแรงมาเจอเพื่อนในเกม
เดี๋ยวก่อน
กูจะเล่นแรงกับพวกมึงหรือกูไปเล่นแรงตัวเองดีวะ
แบงค์เอ้าเอ็นเอ้าน้องน้องเขาทำอะไรอ่ะ
เอาของเข้าห้องน้
ตกมาไปเล่นแรง
น้องเขาทำอะไรวะ
ยอมตายแล้วเฮียดูตรงละไม่แม้ดักข้างหลังกูชัวร์
เล่นด้วยก็ได้เดี๋ยวกูไปหาดีก่อน
โอ้
โอ้
ำเอาเอ้ยหนึ่งห้าไอ้เหี้ยน้องกูหนึ่งห้าไหวเป้า
ไม่ไหวไม่ไหว
ถือปืนเลยถือปืนเลย
ชาวมันเว้ยชาวมันเว้ย
มาแล้ว
อันนี้ต่ำสุดแรงอะไรแรงบอลปะ
ใช่ใช่
ใช่
เฮ้ย
แรกแรกไม่ไม่
เอ้ยต่ำสุดไอ้อันนี้ดิไม่ไม่มีแรง
ก็บอลนี่หว่า
ไอ้จินอะไม่มีแรง
นี่ไอ้ไนท์เก็บชิวๆเลยพวกแรงบอลยิงเป็นหมาเลย
เชี่ยตัวอะไรพี่
เข้าจุดเดียวไอ้ฮะ
กูจำได้เลยกูไปเล่นเลนหน้าไปยิงไปหกสิบตัว
เออ
แบบเพื่อนกูมันคิวได้หนึ่งสองอะไรเงี้ย
ไหนมาสกิน
เฮ้ยด่าด่ามันนูบดูเลน่าขึ้นมาเลยว่ะเลน่าเลน่าเลน่ากา
ชีสเลน่าเก้าสิบห้าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแม่งเอาออฟมาสอยกูละ
สแกนสแกนอะไรวะเนี่ยอยู่ข้างบน
เฮ้ยคุณลืม
โอ้ไม่โดนหัวไอ้เหี้ย
เออกูละไอเทียซันเสร็จแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยกิมไอ้เหี้ยกิม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกิม
เอ้ยเดี๋ยวกูส่งคลิปไอ้นี่ให้ดีกว่าบอกแบบกริมให้ทักดูไอ้เหี้ย
เอาระวังบนนี่ด้วยเออระวังบนอะระวัง
ไม่ยากบอกแบบกริมอะ
ดูตรงซีทีให้เลยเดี๋ยวน้องเขาดูตรงไอ้นี้ให้ด้านบนให้
ทักชุบกูได้ปะ เฮ้ยไม่ต้องชุบก็ได้มั้งไม่ต้องชุบก็ได้มั้ง สองคนเออไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบอะ
เก็บ op ให้ด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยมินาโตะมินาโตะมินาโตะทำอะไรอ่ะ
กูดูอะไรอ่ะ
มาร์คชุบแม่ง
มินาโตะทำอะไรอ่ะมินาโตะ
โอ้โห
เฮ้ยน้อง
อะไรล้างตาผมที
ไอ้เหี้ยตัดใจเอาอะไรมาล้างตากูดิไอ้เหี้ย
กูเห็นอะไรกูเห็นตั้งแต่ต้นเลยกูเห็นตั้งแต่ต้นเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยแต่มันยิงได้เยอะกว่ามึงนะเว้ยเพื่อน
เออกูรู้ไอ้สัตว์ แต่ฉากเมื่อกี้กูรับไม่ได้จริง
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับโอเคครับ
อย่าเปรียบเทียบครับอย่าเปรียบเทียบครับ
โอเคครับโอเคครับ
มันแค่พลาดแค่พลาดพลาดแค่ฉากนี้อะครับน้องเขาว่า
มีปืนแล้วว่ะไม่มีปืนเล่นว่ะ
เออไม่มีปืนเล่นเลยไอ้เหี้ยแม่ง Sheriff ก็ได้วะเอา B ดิเพื่อนไอ้พวกมึงเข้าเลยเดี๋ยวกูตุ๋ยให้ปะ
กูกลัวมันเล่น op ไง
เออเดี๋ยวกูไป
ไปเก็บ op ป่ะ
ไปก็ได้กูไปกูไปกูไปไม่น่าเล่นอ่ะกูว่า
เฮ้ยไม่เล่นก็แปลกก็เพื่อน
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยทักทางฮิวหน่อยฮิวหน่อยอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีปืนให้กูเก็บปะ
มีปืนตรงเนี้ย
เซกเตอร์
เดี๋ยวกูดูหลังให้แล้วกันไม่ต้องห่วงเฮ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งกูโดนสแกนยิง
ทักทักกูได้ปะโอ้ยทักตาย
ไอ้ทักตายไปแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูคือว่ากูจะดูข้างหลังให้ไงข้างหน้าดูข้างหน้ายิงไอ้เหี้ย
เอ๊ะถ่ายมาเดี๋ยวกูรออันตีเลย
You will not kill my ally.
มันชุบมันชุบ
โลกมนุษย์โลกมนุษย์เฮ้ย
ยิงยิง
เหี้ยโคตรคมไอ้เหี้ย
กู
เหี้ยมินาโตะ
ไป
ไอ้เหี้ยโคตรโหด
นิ่งระวังนิ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรโหด
อย่า
ไอ้เหี้ย
ยอด